ก็ขออนุญาตทำความเข้าใจนะคะว่า กฎหมายองค์การเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคที่เป็นอิสระเนี่ย เป็นกฎหมายตามรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบเอ็ด แล้วก็ได้รับหลักการในสภาผู้แทนราษฎรไปเมื่อวันที่ ห้า ตุลาปีที่แล้วนะคะแล้วก็สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็ได้ตั้งกรรมาธิการ และกฎหมายฉบับนี้เนี่ยประชาชนก็เข้าชื่อหมื่นชื่อเสนอกฎหมายเพราะฉะนั้น กลุ่มประชาชนซึ่งมีมูลที่ผู้บริโภคแล้วก็องค์กรเครือข่ายเนี่ยก็ได้กรรมาธิการ หนึ่งในสามนะคะเพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยกรรมาธิการก็พิจารณากฎหมายฉบับเสร็จนี้เสร็จแล้ว นะคะเอ่อจริงๆก็เรื่องมันก็ยาวเป็นองค์กรที่พวกเราเนี่ยหวังจะให้เกิดเป็นสิบ สิบปีแล้วนะฮะเรามีตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ นะคะองค์การเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคที่เป็นอิสระเนี่ยแต่ว่าก็ไม่เกิดสักทีเพราะฉะนั้นจริงๆก็เราก็ดีใจที่เกิดผ่านสภาในปีที่แล้วนะคะแล้วก็มีกรรมาธิการพิจารณาขณะนี้กรรมาธิการก็พิจารณากฎหมายเสร็จแล้วก็ เมื่อวานเนี่ยก็เป็นนัดที่จะต้อง พิจารณากฎหมายฉบับนี้วาระสองวาระสามซึ่งพวกเราก็คาดว่าน่าจะได้พิจารณาเมื่อวานเสร็จ นะคะแต่ว่า ก็มีปัญหาเนื่องจากว่า กรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่เนี่ย ได้ระบุ เห็นชอบร่วมกันที่จะให้องค์กรนี้มีทุนประเดิม จำนวนสามร้อยล้านแล้วก็ให้ องค์กรนี้เนี่ย กำหนดงบประมาณที่เป็นอิสระเนื่องจากรัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดว่าให้มีองค์การเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคที่เป็นอิสระจากหน่วยงานของรัฐเพราะฉะนั้นความเป็นอิสระอันหนึ่งที่สำคัญก็คือเป็นอิสระด้านงบประมาณเรียกว่าไม่ใช่เข้าไปแทรกแซงหรือเขาทำงานไม่ให้เงินเขาทำงานอะไรเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็เขียนรับประกันเงินขั้นต่ำไว้ที่ห้าบาทต่อหัวประชากรก็เรียกว่า ประชาชนทุกคนเนี่ยมีหัวมีค่าหัวห้าบาท เอ่อเท่ากับขนมเด็ก นะคะเพราะนั้นก็เขียนไว้ว่าห้าบาทต่อหัวประชากรซึ่งคิดแล้วก็จะตกประมาณสัก สามร้อยสามสิบล้านประมาณนั้นนะคะซึ่งก็คิดว่าเป็นจำนวนที่ไม่มาก นะคะเป็นจำนวนที่ไม่มากเมื่อเทียบกับ งบประมาณแผ่นดินที่อยู่ที่ระดับสองล้านล้านบาท นะคะเราก็คิดว่าก็เป็นเหตุเป็นผลแล้วก็ถ้าดูภารกิจของหน่วยงานนี้เนี่ยก็มีไม่น้อยนะคะอย่างเช่นต้องทำ ทำให้เกิดสิทธิเรื่อง ผู้บริโภคที่ได้รับข้อมูลที่เป็นความจริงการที่ประชาชนได้รับข้อมูลที่เป็นความจริงเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะตอนนี้ประชาชนเนี่ย ได้ข้อมูลที่เรียกว่าข้อมูลที่เป็นเท็จข้อมูลโฆษณาข้อมูลกึ่งจริงกึ่งเท็จทั้งนั้นหรือว่าสนับสนุนให้ประชาชนร้องเรียนได้รับการชดเชยรวมกลุ่มกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยภารกิจที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ต้องทำหน้าที่ที่เรียกว่า ให้ความเห็นนะคะตรวจสอบการทำงานของหน่วยงานคุ้มครองผู้บริโภคเพราะฉะนั้นเราคิดว่าภารกิจที่มากเหล่านี้เนี่ยกับงบประมาณสามร้อยล้านเนี่ยก็เป็นเงินจำนวนไม่มากและถ้าเทียบกับงบประมาณแผ่นดินที่เราใช้ในประเทศเนี่ย ที่ทำงานกันเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะ เอามาดูแลผู้บริโภคห้าบาทเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องเรียกว่าถ้าในความเห็นของดิฉันนี่ก็ต้องบอกว่ากระจอกมากอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คิดว่า กรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยแล้วก็เราก็คิดว่าไม่น่าจะมีความกังวลบางคนอาจจะกังวลว่าเอ๊ะแล้วเราจะมีคนมากขึ้นไหมตอนนั้นเราจะเอาเงินที่ไหนเกิดมีคนสักหลายหลายร้อยล้านคนอะไรเงี้ยนะซึ่งเราก็มาดูว่าเอ๊ะวิกิพีเดียพวกนี้ก็บอกชัดเจนว่าประชากรเราเนี่ย เพิ่มน้อยมากและจริงประชากรอาจจะเริ่มลดด้วยหลังจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าอะไรเงี้ยนะฮะ อีกสักประมาณสิบกว่าปีเนี่ยคนก็จะลดลงแล้วเนื่องจากว่าอัตราการเกิดเราเนี่ยอยู่ที่ลำดับหนึ่งร้อยสามสิบเก้า คือเรา มีอัตราการเกิดอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ขณะที่ทั่วโลกเนี่ยมีอัตราการเกิดอยู่ที่ประมาณ สองจุดสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าจำนวนประชากรก็ไม่ต้องกังวล เงินก็น้อยเมื่อเทียบกับ งบประมาณแผ่นดิน แล้วก็ อันนี้ก็เป็นเงินรับประกันขั้นต่ำเท่านั้นเองนะคะแต่ก็วิปรัฐบาลเขาก็ไม่เห็นด้วยเขารู้สึกว่าไม่อยากให้เขียนแบบนี้เขียนไว้ให้เพียงพอนะคะแล้วก็ แต่ว่าก็ต้องเรียนว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็ดีรัฐมนตรีองอาจก็ดีรัฐมนตรี สาธิตก็ดีที่เคย มีความเห็นเรื่องนี้ต่างก็เห็นด้วยว่ามันต้องกำหนดไว้เป็นอิสระตามรัฐธรรมนูญนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็พยายามที่จะ เรียกว่าให้ข้อมูลกับวิปรัฐบาลแล้วสุดท้ายเนี่ย ก็ มาพูดคุยว่าอาจจะขอให้กำหนดที่สามบาท นะคะขอให้กำหนดที่สามบาทแล้วก็ ให้กรรมาธิการไปพิจารณาใหม่นะคะแล้วก็เมื่อวานเนี่ยก็ขอให้ถอน อันนี้ออกไปก่อนนะคะแต่ว่าเมื่อวานพวกเราก็ยืนยันว่าขอให้เดินหน้า พิจารณาไปเลยก็ ถ้า จะแพ้ชนะเนี่ยก็เป็นเรื่องที่คือหมายถึงว่าเราไม่คิดว่าเป็นเรื่องแพ้ชนะแต่คิดว่าถ้า รัฐสภาไม่เห็นด้วยกับการกำหนดต่อหัวแบบนี้ก็เป็นเรื่องของรัฐสภา นะคะประชาชนก็ทำหน้าที่เต็มที่แล้วเราคิดว่าความเป็นอิสระเป็นเรื่องที่สำคัญเรื่องนี้ที่เราเรียกร้องมานานนะคะจนกระทั่งทำให้ไม่เกิดองค์การอิสระเพราะก่อนหน้านี้เขาก็จะเอาองค์การอิสระไปอยู่กับสคบนะคะเพราะฉะนั้นเราคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ก็นี่ก็เป็นที่ไปที่มาแล้วก็หวังว่า เรื่องนี้จะได้พิจารณาอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อวานพอเอากฎหมายเข้าไปพิจารณานะคะถึงวาระแปดซึ่งเรื่องงบประมาณ ก็มีสส ลุกขึ้นมาขอให้กรรมาธิการเนี่ยถอนร่างกฎหมายฉบับนี้ร่างกฎหมายฉบับนี้ก็ถูกถอนออกไปนะคะก็เรียกว่าจอดดับสนิทเมื่อวานเพราะว่าสสก็ลงมติเสียงส่วนใหญ่เห็นด้วยที่ให้ถอนออกไปเพราะฉะนั้นกรรมาธิการก็ต้องกลับไปพิจารณาใหม่นะคะซึ่งพวกเราก็รู้รู้สึกเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมขั้นตอนในการพิจารณากฎหมายเนี่ย มันไม่มีขั้นตอนอื่นที่ดีเลยเหรอที่จะคุยกันตอนนั้น ที่จะแก้ที่จะปรับที่จะทำอะไร มันแข็งตัวมากขนาดที่ต้องให้กรรมาธิการไปทำงานอาจจะเรียกว่าซ้ำซากก็ได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยมันแข็งตัวขนาดนั้นเหรอกฎ กระบวนการทำกฎหมายในประเทศไทยอะไรเงี้ยนะซึ่งพวกเราก็อาจจะไม่มีความรู้ก็ได้มันอาจจะแข็งตัวแบบนั้นอะไรเงี้ยนะครับเพราะนั้นนี่ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นซึ่งพวกเราก็ ผิดหวังนะคะที่ อาจจะเรียกว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยหนึ่งก็คือไม่ถูกพิจารณา สองเนี่ยนอกจากไม่ถูกพิจารณาเนี่ยยัง อาจจะเรียกว่าถูกให้ความสำคัญน้อยนะคะ กรรมาธิการบางท่านอาจจะบอกว่า เอ่อ เราให้เงินถ้าให้ห้าบาทเนี่ยอาจจะมากกว่าสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ควรมาเปรียบเทียบกันเพราะว่า ทุกคนก็ มักจะบ่น หรือว่าสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคว่าเขาทำงานไม่ได้ แต่ว่าถ้าเรามาดูเนี่ยเขาก็มีงบอยู่น้อยนิดเรียกว่างบเกือบทั้งหมดเป็นงบเงินเดือนของคนเพราะฉะนั้นเนี่ยยังเห็นด้วยว่าเราควรจะไปเพิ่มงบประมาณให้สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคแทนที่จะมาลดงานลดเงินขององค์การอิสระผู้บริโภคเพราะฉะนั้นอันนั้นน่าจะเป็นทางที่จะแก้ปัญหามากกว่า เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญในยุคที่เราบริโภคกันอย่างมากมายในยุคข้อมูลข่าวสารในยุคโทรคมนาคมในยุคสื่อที่มันว่องไวมากขนาดนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นงานคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญแน่นอนค่ะ